โหนี่จิว่ามินาซังคุริวา reiji ขอต้อนรับสู่ช่อง white Demon เลนะ วันนี้เรามาอ่าน Roblox map ยิงปืนของเราที่ไม่ได้เล่นกันนาน มั้ง ตอนนี้ในโหมดของโหมดการเกม อ้าวแหลกเอาค้างท่านผู้ชมค้าง คือโหมดนี้คือเราจะไม่สามารถใช้อาวุธอื่นได้นอกจากอาวุธที่เกมมันจัดให้นะ ก็คือให้เราอยากไปไหนเราต้องฆ่าศัตรู แล้วก็ตัดสินกันที่31คือถ้าเกิดเพื่อเด็กคนฝ่ายของฝ่ายไหนได้31แต้มก่อนก็คือ ชนะไปเลย เนี่ยโกไนละ31แล้วมีดโกไนเป็นมีดที่ OP แล้วผู้ชม ไม่หมดนะมีดโกไนนี่ว่าใครได้มานี่แบบทุกคนต้องรีบหนีอ่ะ นะ กันโกไนกันไนเนี่ย ว่าเด็กโกไนกับโกกันนี่แหละแรง คือลักษณะผมจริงผมก็เคยได้มาละครั้งหนึ่งอ่ะมีดทองปืนทองอ่ะ คือมันเป็นลักษณะว่ามีดจะตรงคมจะเป็นสีฟ้าสะท้อนแสง มาสีฟ้าเรืองแสง ส่วนตัวปืนจะเป็นปืนสีทองปืน รูปร่างโมเดลประมาณปืนสีท่านผู้ชมจะเป็นสีทองแม็ก ส่วนกระสุนก็เป็นกระสุนเรืองแสงสีฟ้า ไม่เคยชอบสีนะ อันนี้คือดาบใหม่นะท่านผู้ชม มันมาตอนอัปเดตอะ ตอนหมดฮาโลวีนอะมันอัปเดตมาพอดี ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากของแมปนี้หรอกเพราะแมปมันใหญ่มาก ใหญ่มาก ถ้าเป็นแบบอื่นๆมันยังจะพอแบบเดินทั่วถึงใช่ไหมอันนี้แบบ โห เดินจนหมดเดินจนผมเนี่ยแบบ เขาเป็นคนอื่นอาจจะเดินหมดเนี่ยของผมเดินไม่หมด เพราะแบบมันก็ใหญ่ในระดับหนึ่งเลยแหละ ตุ่มเขียวแล้วมันนึกถึง ยิงแม่ง <laughs> เพื่อติดไงท่านผู้ชม ไปถึงเครื่องยนต์มันติดนะ เฮ้ย ทำไมมีแต่คนชอบคิดแปดบวกฮะ แล้วก็ไม่ต้องถามทำไมวันนี้ท่านคาร่าไม่อยู่ เจ๊แกไปส่งงานโรงเรียน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตายได้ไง เข้าหัวผู้ชมเมื่อกี้เห็นใช่ไหม เข้าหัวแป๊กแป๊ก ไม่ตาย damage มันเข้าหัวมันควรจะเทวีคูไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่แบบแป๊กแป๊ก อ้าวไม่ตาย อ้าว ใครยิงอ่ะ อ๋อไอ้นี่นี่ ยิงโอ้แต่เมื่อกี้เกือบตายท่านผู้ชม เมื่อกี้ลูกซองนั่นน่ะ จงจำชื่อเขาชิโร่ยาชา อู้หลบหลบหลบหลังเสา ไม่ได้เอื้อ แม่งมีดอทกูคิดว่าไม่มี ข้าคือชิโร่ยาชา หรือแปลไทยง่ายคือปีศาจสีขาว แหม ปวดแฮะ จะมีใครส่งคำอวยพรว่าหายปวดเร็วๆมาไหมนะ โอ้ จัดหน้ากว่า ไปแล้ว คิวนึง เออ อุ้ยเชี่ยมันจะสองตัว ความจริงก็อยากเล่นเกมอื่นนอกจาก Roblox ให้ท่านผู้ชมดูนะ แต่เนื่องจากที่ว่า คอมแน่ดิผมใช้โน้ตบุ๊ก ไม่ได้ใช้คอมเมื่อเกิดใช้คอมอ่ะผมอาจจะอัดให้ท่านผู้ชมดูได้นะ แต่เนื่องจากผมไม่ได้ใช้ในคอมแรงๆไงเกมบางเกมเลยอาจจะโหลดมาเล่นแล้วไม่ได้ไง อาจจะแหลกไปเลยไงท่านผู้ชมพอเข้าใจผมเนาะ กากแฮะวันนี้ ไปถึงเรานี่แหละกากแฮะวันนี้ ฝีมือตกเมื่อวานยังเทพเลย ฆ่าไป 14 ตาย ฆ่าไป 14 ตาย 1 sniper กระบอกเดียวหากินได้ทั้งเกม แต่ประเด็นน่ะ sniper ควรเป็นด่านที่เหมาะสมนะ ไม่ใช่แบบ ด่านไม่ใช่ยังจะยัดเยียดใช้อีก แต่เว้นแต่บางคนนะที่น่าจะใช้จริงอ่ะ เออนั่นแหละตามสบายเกิดใครใช้ sniper ยามในด่าน ใครใช้ sniper ระยะประชิดเก่งอ่ะไม่ใช่ดิใคร sniper เก่งๆแบบ quick scope ได้หรืออะไรเงี้ยแบบยิงต่อเนื่องได้แบบไม่ได้ช้าๆไม่ได้ช้าๆแบบผมอ่ะก็ตามสบายผมก็ไม่ได้ห้ามนะ ทำไมกูไม่เก็บระเบิด สับตีนแตก จ้ำจ้ำจ้ำ เช็คเคลียร์ ครับ เมื่อกี้ไปเอาของเก็บมา เออ โหหายไปแป๊บเดียว หากถามทำไมคลิปไม่ค่อยจะตัดต่อเลยครับ คำตอบเดียวครับ เด็กไม่ว่าง เด็กตัดต่อแล้วไม่ว่าง คือเพื่อนผมทำมันจะบอกว่าจะตัดต่อคลิปให้น่ะ แต่ก็หา ตัดแล้วล่ะ แต่ก็ยังหาทางเอาลงไม่ได้ เพราะเนื่องจากเหตุการณ์ป.6 ที่ผมไปก่อวีรกรรม ไปก่อวีรกรรมห้าวเป้งมา เอ้ยไม่ใช่ล้อเล่น ไปก่อวีรกรรมคือติดศูนย์วิชาคณิตมาท่านผู้ชมแม่ผมเลยปี๊ดแตกก็แบบ ลบตั้งจับเอาเครื่องไปล้างแล้วตั้งโหลดอะคือแบบผมไม่มี YouTube ในเครื่องอะไรเงี้ยท่านผู้ชม เรียกอย่างคือมือถือนะไม่ใช่คอมไม่ใช่โน้ตบุ๊ก คือตอบคืออะไรคลิปไหนที่เอาลงได้ก็จะเอาลงในเพจ Facebook นะ ไม่ใช่เอาลงใน YouTube อะไรที่พยายามเอา ไอที่พอเอาลงได้อะถ่ายแล้วพอเอาลงได้ก็จะเอาลง Facebook นะท่านผู้ชม แต่ Facebook ก็ไม่บอกชื่อหรอกใครฮะ ใครที่สนิทกับผมก็คงจะรู้ว่า Facebook ผมชื่ออะไร ถามว่าจะมีโอกาส หากถามว่าถ้ามีโอกาส ถ้าเกิดสมมติวันไหน channel เรามีคนทุกคนอยู่พร้อมกันถามว่าจะเจอไหมงั้นเหรอ ก็อาจจะพบครับ แต่ก็ใช่ว่าจะมีโอกาสนั้นหรอกนะ ผมต้องก็คือไม่มีเวลาว่าง หนึ่งไม่มีเวลาว่างก็สองก็ตังถ้าเกิดตังไม่พอเจอแล้วก็ตังไม่พอผมก็ไปไม่ได้ ผมก็ต้องอยู่กับบ้านนั่งเล่นอย่างนี้ท่านผู้ชมดูนี่แหละ แต่ไม่เป็นไรหรอกยังไงทุกคนก็รักผมและทุกคนก็รักทุกคนในช่องเท่าเทียมกันเนาะ หรือว่าไม่รักเจ้าของ channel คนเดียว รักคนอื่นแต่ว่าเจ้าของ channel นี่ร้องไห้นะโกรธเลยนะโอ้ โหลูกสอง เสียงคุ้นๆปั๊มมาดิ ตายฝีมือตัวเองอย่าตายด้วยฝีมือศัตรู แต่นานี่มาสัก โอ้ยิงไกลจังเลยฮะเจ้าหมอนั่น แพ้แล้วอ่ะ เอานะ16 แต่ 16ว่าคุ้ม เก๋าเกมไง เก๋าก็เฮละ ไหนดูสิปืนเวลตันยังนะ เวล เดี๋ยวนะ36ทุกอย่างมันสุดที่45โอ้ โห XP Boost จัดต่อไปเดี๋ยว เราเปิดแล้วก็สโคประเทศเซนเซอร์ เราใช้กระบอกอันเดิมอยู่แล้ว ทุกอย่างอันเดิมดีที่สุด ผ่านแล้วโอ้ด่านนี้ จริงๆก็บางคลิปช่างเถอะ โอ้แหลกแหลก ถามว่าทำไมผมต้องมา ทำถ้าเกิดใครถามว่าสามารถทำ challenge 1v1 ได้ไหม ก็ได้แหละแต่คนที่จะเปิดอะต้องไม่ใช่ผม รู้เหตุผลทำไมท่านผู้ชม ผมไม่มี Robux ไงล่ะ ผมไม่ได้รวยไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะผู้ชม แต่ถึงไม่รวยแต่แม่ผมก็สอนไว้นะถึงไม่รวยเราก็จะไม่ขโมยของหรืออะไรกันนะ แล้วก็ต้องตั้งใจเรียนมากๆนะโคตรได้แบบสบายไง ผมก็พยายามตั้งใจอยู่ไงเลยแบบ ช่วงน่ะ ทำจริงก็มีงานอยู่นะงานผมคือไม่ได้ทำอะไรหรอกทำงานบ้าน อาทิตย์ละ100แล้วผมก็แบบเก็บหอมรอมริบไงแบบอนาคตแบบจะได้เก็บ จะได้ไปซื้อคอมแรงๆมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูไง แต่ตอนนี้ก็หวังพึ่งนะเพราะคือว่าถึง 1,000 sub อะถ้าถึง 1,000 sub เราก็อาจ ก็คงจะได้ตังค์จะเริ่มได้ตังค์จาก YouTube แล้วล่ะ เพราะ YouTube มันตอนนั้นจำผิดมันแจ้งเตือนว่าการจะได้ เงินการจะได้รับเงินจาก YouTube ต้องมี 1,000 sub ขึ้นแล้วก็มีการรับชมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ คลิปจะยาวไปละ ก็ยังสิอีกสามอีกตั้งละอีกตั้งสักอีกตั้งอีกได้สักครู่หนึ่งอะ เฮ้อ เอ๊ะอะไรกันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวมีน้ำเลยเหรอปกติยังไม่มีนี่ แต่สิ เฮ้อ ทำไมปืนมันแรงจังวะ13ตาย5โอ้คุ้มฮะ คุ้มค่าสิแต่ตัว10ตัว โดน อ้าว โดนเฉย หกตายห้า ถึงกาว ถึงเวลาแล้วละสิ งั้นก็คงต้องขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละมั้ง งั้นก็ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปด้วยนะครับ さよなら。